สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาทำ quest ปีกแดงครับปีกแดงตำนานนะ Devil Wing นะครับผมก็ สำหรับใครที่ยังไม่มีปีกสวยๆใส่นะครับปีกเพิ่ม damage นะก็ให้มาทำ quest ปีกแดงกันได้นะครับไม่ยากครับก็ทำง่ายๆครับสำหรับเวอร์ชัน 2.0 นะครับผมโอเควิธีทำจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับก็ก่อนเริ่มต้นก็ฝากกด like กดตามช่องนะเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า มันเข้าไปทำยังไงนะนี่ครับให้เรากดเข้าไปที่กระเป๋าเนาะแล้วกดตรงChest Royal Medal นะครับกดใช้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูครับว่าเจ้าปีกแดงครับมันเป็นไงนะ นี่ครับเราเลื่อนลงมาครับนี่ Devil Wing Blueprint นะครับเราต้องใช้ เหรียญตากัสแฮมนะครับ 30,000 เหรียญนะครับ ในการปลดล็อกบูปินนะครับผม แล้วก็จะมี item สำคัญครับ Broken Blade กับ Black Wing นะฮะที่เราจะต้องไปหามาเพื่อ craft ของนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่มันจะเป็นยังไงนะ นี่ประมาณนี้เลยครับ ปีก damage นะฮะแรงใช้ไล่เลยครับประมาณนี้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูครับวิธีการหา item กันนะครับ เริ่มจากChest Royal Medal นะครับเหรียญตราของ Gas Ham นะครับผม นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ต้องใช้ทั้งหมด 30,000 ครับตอนนี้ผมมี 50,000 กว่าครับโอเคเข้ามาที่สมุดคู่มือผจญภัยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับมัน drop จาก monster ตัวอะไรบ้างนะ แล้วก็เลือกเมือง Gas Ham เลยครับ โอเคครับมัน drop กับ monster Gas Ham ทุกตัวเลยครับ1ชิ้น1ชิ้น1ชิ้นนะครับถ้ากดโซ่คูณ4ก็จะได้4ชิ้นนะครับผม นี่ครับ drop ทุกตัวจริงๆนะ ก็ไปดูกันได้นะครับไปล่ากันได้นะ นี่เลยครับ drop หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น map ไหนของ Gas Ham นะครับ drop หมดเลย นี่ครับ Gas Ham Hall ก็ drop นะครับ โอเคประมาณนี้ นี่ครับตัวนี้ก็ drop อันนี้จะเป็น item แรกนะที่เราจะต้องหากันนะครับเหรียญตรา 30,000 เหรียญนะ โอเคครับ item อีกชนิดหนึ่งครับที่เราจะต้องหาต่อนะครับ ก็คือเจ้าBroken Blade นะครับกับBlack Wing นะครับซึ่งจะ drop จาก monster ที่มีชื่อว่า Bafo Junior Down นะครับนี่ครับ ซึ่ง Bafo Junior Down เนี่ยมันจะ ไม่ได้มาให้เราตีตลอดนะครับมันจะมาเป็นช่วงเวลานะก็คือรอบ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มของทุกวันนะครับมันจะโผล่ในการ์ดเอ็มฮอนะเรามาตีแล้วก็เก็บ item 2ชนิดนี้ได้นะครับมันต้องใช้ในการ craft นะ โอเคผมเรา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับหลังจากที่เราบอกไปแล้วนะมันได้มาจากไหนนะแล้วก็ส่วนของ Royal Medal Chest นะครับเราสามารถ หามาได้จากการส่งสัตว์เลี้ยงไปผจญภัยนะนี่ครับที่เมืองกาสเฮมเนาะถ้าเราไม่ไปล่าเองนะ ก็ปกติแล้วครับถ้าเราตีมอนนะ เราจะได้วันละ 5,000 เหรียญเนาะต้องใช้เวลา6วันเลยครับกว่าจะครบ 30,000 นะ ก็ใช้เวลา6วันนะวิธีเก่านะ แต่ว่าผมมีครับวิธีใหม่นะ เวอร์ชัน 2.0 เรามากับวิธีใหม่นะครับก็อย่าไปติดตามได้เลยครับ โอเคครับวิธีใหม่ในการหาเจ้าเหรียญตาแก๊สแฮมนะครับแนะนำนะครับให้ไปตีเจ้า King Schmidt Memory ครับที่อยู่ในการเฮมฮอลนะ เมื่อเราตีมันตายเรียบร้อยนะ มันจะมี monster ออกมาเป็นกลุ่มใหญ่นะถ้าเราตีซ้ำเข้าไปอีกทีเราจะได้ครั้งละ450เหรียญนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้ ผมอยู่ที่955นะผมไปตีเจ้า King Schmidt ทีหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าเร็วแค่ไหนนะนี่ครับมันก็จะมี monster เกิดขึ้นมากลุ่มหนึ่งครับให้เราตีให้หมดเลย นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูครับนี่ครับโห drop กระจายเลยครับของครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเมื่อกี้955นะ นี่ครับขึ้นมาไม่หยุดเลยฮะ ขึ้นมาจะ300เหรียญแล้วครับ มาเป็นติดจรวดเลยฮะ เดี๋ยวเรามานั่งนับกันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เหรียญมันเข้าตัวเราเสร็จเรียบร้อยครับเราจะได้เจ้าเหรียญตาครับ Chase Royal Medal มากี่เหรียญนะฮะ แต่ผมคำนวณไว้แล้วแหละมันได้ประมาณ450เหรียญครับต่อการตีเจ้า King Schmidt Memory 1ครั้งนะครับ แล้วมันก็จะมี monster drop ออกมานะเดี๋ยวเราไปดูกัน เท่าไหร่เอ่ยนี่ครับได้ประมาณ450เหรียญจริงด้วยนะครับ เห็นไหมครับตีแค่รอบเดียวครับได้มา450เหรียญครับดีกว่าไปตีทีละตัวทีละตัวครับเสียเวลาครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเกิดของเจ้า King Schmidt Memory กันนะครับผม mark ไว้ให้4จุดนะ ก็จุดเกิดของ King Schmidt Memory นะครับถ้าเกิดเราหาครบแล้วแล้วมันไม่เจอนะให้เราทำการย้ายแนวนะครับ นี่ครับนี่อีกจุดหนึ่งครับซ้ายล่าง นี่ครับมันก็จะได้มอนโผล่มาครับเป็นชุดหนึ่งครับเราก็ตบให้หมดครับ ประมาณนี้เราก็ตีหมดครับ เราก็จะได้ เจ้าเหรียญมาเพิ่มนะรอบละ450เหรียญนะครับ เดี๋ยวตีไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับว่า เราใช้ stamina 180นะครับต่อวันนะเราจะตีได้กี่เหรียญแล้วกันนะฮะและใช้เวลากี่วันนะ แต่ที่แน่นอนนะครับมันเร็วกว่า6วันแน่นอนนะครับ จากวิธีเก่านะ เราก็ตีไปนะครับประมาณนี้ ก็ monster ครับไม่ได้เก่งอะไรนะครับนี่ครับอีกจุดหนึ่งครับอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะยืนหันหลังให้เรานะครับเราก็ไปตีข้างหลังเลยครับ King Schmidt Memory นะครับ มันคือ NPC พิเศษอะไม่ใช่ NPC เด็มันคือมอนพิเศษนะครับ พอเราตีแล้วมันจะเรียกมอนโผล่มา เพียบเลย นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ แป๊บเดียวเห็นไหมไวมากครับ แป๊บเดียวผมได้มา1,000 กว่าแล้วอะจะ 2,000 แล้วอะ ดีกว่าเราไปตีทีละตัวนะตีมอนธรรมดานะได้แค่วันละ 5,000 เองอะ ตี 6 วันได้แค่ 30,000 เอง อันนี้เร็วกว่าแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับเร็วกว่าแค่ไหนนะเดี๋ยวผมพาไปดูจุดต่างๆก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยได้มาบานเลยได้มาเป็น 2,000 แล้ว โอเคผมประมาณนี้ครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่งครับนี่เลยทางขวาล่างครับใกล้ๆจุดวาร์ปนะ ตีไป เมื่อเราใช้ครับ stamina ครบ180ครับเราจะได้มาทั้งหมด 15,000 เหรียญนะครับต่อวันนะฮะซึ่งเราใช้เวลาในการตีแค่2วันครับแล้วได้ครบ 30,000 เหรียญแล้วเร็วกว่าตั้ง4วันนะ โอเคครับเดี๋ยว item ต่อไปนะครับก็คือการล่าเจ้าแบ็ควิงนะฮะก็คือเราต้องมาตีเจ้าบาโฟจูเนียร์ดาวนะครับตอน2ทุ่มถึง4ทุ่มนะผมใช้เวลาในการตี75นาทีนะครับในการฟาร์มเจ้าแบ็ควิงทั้งหมด450ชิ้นนะ ก็ให้ทุกคนครับมาล่ากันได้นะครับมันเป็น monster ดาวนะครับเป็น monster พิเศษนะครับเกิดเฉพาะช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับก็ไม่ยากครับเจ้าบาโฟจูเนียร์ดาวไม่ได้เลือดเยอะเลยฮะ ก็แนะนำนะครับไม่จำเป็นต้องกดโซ่คูณ4ก็ได้นะ เพราะว่า ผมลองแล้วกดโซ่คูณ4กับไม่กดโซ่มันก็ drop เจ้าแบ็กวิงครั้งละ 1-3 ชิ้นเท่ากันนะไม่ได้ ใส่โซ่คูณ4แล้วจะได้4เท่า10กว่าชิ้นไม่ใช่นะฮะ ก็แนะนำครับไม่ต้องกดโซ่ก็ได้ตอนเรามาล่าเจ้าบิงแว็กนะ มาล่า item บิงแว็กนะไม่ต้องใช้โซ่คูณ4ครับใช้แค่ตีธรรมดานะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ ก็จะได้เจ้าแบ็กวิงครบทั้งหมด450ชิ้นนะครับ แล้วก็ Broken Blade เนี่ยใช้แค่10แต่ว่าผมฟาร์มได้เป็น100เลยฮะโอเค เราก็ไปขายครับที่เหลือนะไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะเราก็ warp หาไปเลยนะบาโฟจูเนียร์มันมีเต็ม map เลย โอเคประมาณนี้ครับ ตีกันไปครับเต็มที่ครับ มาครับผมหลังจากที่เราทำการล่าเรียบร้อยนะได้ของครบทุกอย่างแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันประมาณกี่ชิ้นละ451ครับเกินมา1ชิ้นนะโอเคครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับที่จำเป็นต้องใช้นะก็คือเจ้า Broken Blade นะครับ นี่ใช้แค่10ครับผมปาไป158นะครับ โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำการ craft กันเลยแล้วกันนะ กดไปที่ Chase Royal Medal นะครับก็ใช้ 30,000 เหรียญนะครับ โอเคกดใช้ไปเลยครับ นี่ครับปลดล็อกครับ เรียบร้อยเราได้บูปินมาแล้วนะฮะ ต่อไปครับเราก็ต้องทำการ craft จากบูปินนะฮะซึ่งเราต้องใช้ item ครับอันนี้ต้องเสียเงินนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้มีไบโอไทกับไซฟ้านะ ไซฟ้าเนี่ยเราไปตีไฮไปตี Dark Peach ได้นะ ในการเทมเหมือนกันแต่ว่าผมไม่มีเวลานะซื้อเอาแล้วกันนะฮะ โอเคผมเราได้มาแล้วครับเจ้า Devil Wing นะฮะ ก็เหมาะสำหรับสายตีกายภาพนะ damage 5% นะครับผมแล้วก็ stat +1ทุกอย่างนะถ้าจะไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับ status +1นะแล้วก็ damage 5% M damage 5% เนาะฝากสมุดได้ SP นะครับผม ก็เอามาใช้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไป test กันนิดนึงนะครับว่า นี่ครับอันเก่าผมใช้นะผมใช้ หลังกาชามานะครับใช้มาตลอดเลยสำหรับตัวไนท์เอจิเนี่ย แล้วก็นี่ครับ Angel Spirit ครับผมเพิ่งปลดล็อกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะ ATK 4% นะครับ ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับใช้เหรียญนี่แหละ Chase Royal Medal แรกเหมือนกันนะฮะ อ่ะ จัดไปเลยคู่กัน เดี๋ยวหน้ากากจิ้งจอกคีเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับ Monster Joker กันนะ นี่ครับตีธรรมดา 4,600 นะ ตีธรรมดา 4,600 ยังไม่ได้ใช้ Devil Wing นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการใส่ Devil Wing กันนิดนึงนะ เมื่อกี้ครับ 4,600 จะเพิ่มเท่าไหร่ผมว่าเพิ่มไม่เยอะหรอก 4,700 เพิ่มมา100เดียวเองอะโคตรน้อยเลย แสดงว่าหลังกาชาผมก็แรงอยู่แล้วไง แต่อาจจะใช้แรงสำหรับ skill damage ก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะแต่ว่าประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากได้ Devil Wing มานานแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้ craft ตอนนั้น ทรัพยากรมันน้อยไงผมไปสุ่มกาชาแล้วผมได้มาก็เลยใช้กาชามาตลอดเลย แต่ว่าหลังจากนี้ไปผมจะลองเปลี่ยนเป็น Devil Wing แล้วกันยังไงมันก็แรงกว่าอยู่แล้วอะ เพราะใช้กันเยอะมากครับตัวนี้ แล้วก็ เดี๋ยวลองใช้กับหน้ากากคีดูนะฮะ โอ้ 8,300 ครับ ก็โอเคนะ อันนี้จะเป็น 8,300 หน้ากากคีกับปีก Devil Wing นะเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็นหางกาชากันบ้างนะครับไอ้หลังกาชานะครับ กับหน้ากากจิ้งจอกนะ มันน่าจะตีเบาลงนิดนึงอะโอเคตีมา100เดียวครับโอเคเบ็ดเสร็จครับ item ที่ผมมีกับ item Devil Wing ก็ต่างกัน100เนาะโอเคเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งกันเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับสวัสดีครับ